เย้ ข้ามอะไรก็ไม่วางว่า สามชั้นมาวะ ศพเก็บยังไง เอ้ยจะดีจะดี แล้วแต่หนึ่งพี่ข้างหัว
รับมันที่บ้าน แล้วก็ไปส่งมันที่โรงเรียนแล้วผมก็ไปโรงเรียนผม แล้วผมแม่งต้องยอมเสียเข้าสายวันทุกวันนะพี่ เฮ้ยพี่พี่ไหนไหนไหนข้างหน้าข้างหน้าไหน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 พี่โน่พี่โน่มามา ไอ้สัตว์เล่นไหนก่อนตรงรถตรงรถตรงรถ เฮ้ยพี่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 โน่ถอยมาถอยมาถอยมารับตรงหิน
ไหนจริงไง
น่าจะไหนนะพี่เพราะว่ามันส่องมันส่องผมกับพี่โน่ไกลๆเลยมันเห็นตั้งแต่ไกลๆอะใส่ ให้เป็นนักต่างชาติพี่ น่าน่าจะในคอนเทนต์นี่ในคอนเทนต์ในคอนเทนต์นี่ตีนี้ในคอนเทนต์
ไอ้ scope เหี้ยนี่พี่สเปรย์ไม่ไม่คมนะเว้ยบอกไว้ก่อน มัน scope holo นะเหี้ย
พี่โน่เราสองคนไล่ลำโชว์ไปพี่แป๊บนึงเช็คก่อนเล่นตามเต็มไว้ อยู่ซ้ายอยู่ซ้าย ไหนไหนนี่ สวย
โอ้โห
ไม่ไม่ไม่พี่โน่ซ้ายซ้ายซ้ายอยู่ซ้ายอยู่ซ้ายอยู่ซ้าย
ได้เดี๋ยวพี่จะพยายามทำเอง เฮ้ย เฮ้ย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  ผมว่าไหนคอนเทนต์จริง
ไอ้เหี้ยเซ็ตใหญ่เซ็ตใหญ่ ยิงข่าวยิงข่าว
แป๊บนึงแป๊บนึง หาให้อยู่หาให้อยู่ เฮ้ยไหนไอ้เชี่ยไหนจริงไอ้สัตว์ พี่เฟรมหน้าพี่อะไหนเลย มันฝ่า smoke มายิงเลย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  พี่เฟรมหน้าพี่หน้าพี่ยิงเลย
สวยสวยตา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 ย
ไอ้เหี้ยกูตายเหี้ย แล้วแล้วประเด็นไอ้เหี้ยกู
ในข้างหัวเลย
กูหืม
ไว้ทิ้งเลยตรงนั้น
จริง เออไอ้เหี้ยกูบอกแล้ว scope นี่กูสเปรย์ไม่คมนะกูยิงไม่โดนจริงๆด้วยไอ้เหี้ย
ควยรั่วจริงไอ้เหี้ยแม่งไอ้สัตว์ควย
ไอ้เหี้ย scope แม่ง
มีเกาะห้าเหลือดิ เพิ่งซ่อมไปรอบเดียวเอง
เออ